ข้าวมันไก่ทอดไก่ต้มราคาเริ่มต้นที่20 บาท
ครับ
กำไรคือ เอาเนื้อล้วน5จาน เอาไม่5
เอาอีกห้า
กูอายเขาละไปบอกเขาให้หน่อยเอา5จาน
กินอีกเหรอ
เอาดิ เอา5มาเดินไปล้างจานแล้วเหลือพี่คนเดียวนะ
กลัวไม่ทันพี่พีชกิน
เท่านี้เองครับ ยาย ยายไปล้างก่อนไหม ยายเอาไปล้างก่อนไหม ไปไหนวะเฮ้ยดูดิ ไปไป ไปไปไป โอ้โหเอาเสมือนโอ้โหสวัสดีครับคนดูครับผมพีทอีทแหลกฮะวันนี้นะวันนี้ผมจะพามาร้านหนึ่งครับวันนี้ผมต้อง ลงมือขับเองเลยครับวันนี้โอ้ร้านนี้เขามีกิมมิคฮะ ผมบอกครับตอนนี้ผมอยู่ที่พุทธมณฑลสาย1ครับถนนกาลปาพฤกษ์ครับมีหลายๆคนบอกว่าอยากให้ผมพาไปกินแบบของราคาไม่แพงรสชาติโอเคอันนี้ผมพามาร้านนี้นะฮะมีกิมมิคด้วยคือเขาขายกันบนรถบัสติดแอร์ด้วยครับผมแต่ราคาเขาถูกมากกับข้าวมันไก่โอชินครับข้าวมันไก่20 บาทมีทั้งไก่ทอดไก่ต้มเดี๋ยวผมพาไปดู มีนั่งนอกด้วยสวัสดีครับโอ้โห ผมถามนิดนึงโอ้ยแต่ร้านพี่มองดูน่ากินนะดูดิข้าวมันไก่ทอดไก่ต้มมีแค่นี้
ครับผม
ราคาเริ่มต้นที่20 บาท
ครับผม
กำไรคือ ขายน้ำมันเหรอพี่
คือขายครับผมช่วยๆกันนะครับ
อ๋อช่วยๆกันคือเขาอยากจะช่วยคนด้วย
ครับ
20 บาท
โรงงาน
อร่อยหรือเปล่า
ต้องลองพี่
ต้องลองงั้นเอางี้ผมขอเป็นข้าวมันไก่เนื้อล้วนที่หนึ่งข้าวมันไก่ทอดที่หนึ่งเอามาลองก่อน
ครับผม
เอาแบบไม่ต้องผมมาถ่ายรายการ เอาแบบให้ตามความเป็นจริงเลยปกติเลยดูจาน20 บาทนะ20 บาทเท่านั้นนะครับ
นะครับ
นี่นะ
ครับ
อุ้ยอ๋อเอ้ยแต่20 บาทโอเคเป็นรายละเอียดราคารับได้นะอย่าลืมว่าต้นทุนตอนนี้ทุกอย่างนะครับของราคามันค่อนข้างสูงนะฮะ
นี่ไม่ใส่แตงนะครับ
ไม่ใส่ครับผมไม่ต้องใส่อะไรเลยครับใส่แตงมันจะสวยกว่านี้นะแต่ผมว่าแบบไม่ใส่
Ashamed, think something new under the sun. You can't Take back them things you already done.
20 บาทสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าราคาเนี่ยได้เลยนะถือว่าคุ้มค่านะเพราะว่ามีแอร์ด้วยนะครับแต่รสชาติเนี่ยยังไม่รู้เดี๋ยวผมขอชิมก่อนอื่นนะฮะจะกินนะกินเยอะกินได้ครับฝากผลิตภัณฑ์สักนิดนึงของผมเองนะครับเบฟิต้านะครับเบฟิต้าเอสครับช่วยในการคุมหิวได้นะครับลดความอยากได้ใครที่กินจุกจิกเนี่ยใช้เบฟิต้าเอสได้เลยที่สำคัญนะอันนี้ช่วยเร่งการเผาผลาญได้ด้วยนะครับทานคู่กับออกกำลังกายไปเนี่ยจะทำให้การเผาผลาญได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เบฟิต้าเจลลี่ครับตัวนี้นะครับปรับสมดุลลำไส้นะครับเวลาทานไปจะทำให้การขับถ่ายเนี่ยมีประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับแต่ไม่ใช่ยาถ่ายนะถ้ากิน2ตัวเนี่ยรับรองว่าดีเลยนะครับฝากเบฟิต้าผลิตภัณฑ์ของผมด้วยนะครับมาเรามาเริ่มกันดีกว่า นี่ครับ อุ้ยน้ำจิ้มเขามองดูข้นๆเลยนะ ไข่ทอดรสชาติดีเลยครับกรอบๆข้างนอกกรอบข้างในนุ่มนะ ลองน้ำซุปครับ เยี่ยมเลยแต่น้ำจิ้มไก่ต้มเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ มา พี่ครับ พี่ครับเอาเนื้อล้วน5จานเลยครับ โอ้ขอบคุณฮะ ขอบคุณฮะไปฮะ ว้าว จานละ20 บาทอยู่ยังไง พี่ครับ เอาไก่ต้ม2ไก่ทอด2ครับ คนสั่งไก่ห่อโคตรเยอะเลยอะ ที่เราสั่งไปไก่ทอด2ไก่ต้ม2เห็นปะกูมาช้าแล้วไก่ทอดหมดแล้วอะ ผมเอาไก่ต้มมา4เลย ไก่ต้ม5เลยเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนกะอีกทีถึงจะมีไก่ทอดอ๋อร้านเขาขาย2กะ วันนี้ผมมีเหตุผลหนึ่งนะที่ผมอยากจะมาตอนแรกแบบผมกะว่าจะมานั่งกินรีวิวให้คนแบบดูว่าพามากินร้านถูกๆใช่ไหมแต่วันนี้ผมตั้งใจที่จะกินเยอะเพราะ1เนี่ยราคาถูกรสชาติโอเคเลยแล้ว2นะครับก็เหมือนเป็นการลึกๆก็ช่วยเขาเนอะเพราะเขาอุตส่าห์แบบช่วยคนขนาดคนพิการคนท้องเนี่ยให้กินฟรีขนาดนี้ผมมองว่าแบบมันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยคนดู จะกินให้เยอะเพื่อ ช่วยร้านนี่กินเยอะช่วยร้านได้ด้วยเหรอ มันช่วยยังไงอะ
กลับบ้านเลย
จริงไหมเนี่ย นอกจากให้คนพิการกินฟรีคนท้องกินฟรีรายได้ส่วนหนึ่งนะฮะเขายังเอาไปทำบุญด้วยนะครับโหสุดยอดมากนะฮะ ไปครับ
มันไม่ได้น้อยนะพี่พีก็กินเร็วเองอะ
ไม่น้อยนะ
ไปครับ ไปครับ เอาเนื้อล้วน5จาน
ไม่จะถ่ายครับ
สั่งไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะ เปลี่ยนไก่เรื่อยๆนะครับจะกินไก่กันหมดไปแล้วไปฮะ
คือป้าเขาไอพี่เขาขี้เกียจเดินแล้วตอนเนี้ย
อันนี้ไม่กล้ากินแล้วเนี่ยพอเขาเปลี่ยนข้าวหม้อมาเป็นข้าวแบบ ร้อนๆโอ้โหมา คือจริงๆครับผมอยากจะบอกว่าเขาไม่ได้ให้น้อยลงเลยนะทุกจานแต่ว่ามาตรฐานมือเขาดีมาก
ยายเขาไม่รู้จักพี่พีชยายเขาถาม เขากินคนเดียวเหรอนี่
บอกยายกด Subscribe ให้หน่อยได้ไหม
เขาน่าจะเมื่อยเสิร์ฟ
มึงเอาไปไหนเนี่ยมึงเอาไปตักแอร์กูเอาไปตักแอร์กู เดี๋ยวข้าวมันเป็นข้าวเกรียบไอ้บ้ามันนี่ เอามาอีกห้า
เอาอีกห้า
เพิ่มไปอีกเมื่อกี้สั่งแล้วสั่งเองอ้าว กูอายเขาละไปบอกเขาให้หน่อยเอา5จาน
กินอีกเหรอ
เอาดิ เอาห้า
เนื้อล้วนนะอาจารย์จ้า
โอ้โหในล้วน5จาน เมื่อกี้เห็นพี่ที่สับเขาสับอย่างเงี้ยแล้วเขาว่า <laughs> โอเค ไปครับ ผมอยากให้คนดูมีความสุขที่สุดนะครับขอบคุณเขาเรียกว่าขอบคุณคนดูจริงๆที่ยังดูเราตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้ โอ้ ถ้าเดินไปล้างจานแล้วเหลือพี่คนเดียวนะ
หันไม่พอโอนไม่ทันพี่พีชกิน
ของภาพ
จะเอาต่ออีกวะเนี่ย
ฮะ
เอาต่ออีกวะ
เอาอีกห้าก็ได้เอาอีกห้าก็ได้
พี่ข้าวมันไก่อีกห้า
อย่างนี้เราเรียกว่าเราช่วยร้านไหม
ข้าวหมดอ่ะได้สองจาน
ฮะ
เขาบอกข้าวหมดได้
ได้สองจาน
อีกสองจาน
จริงเหรอ
ข้าวหมด
เออเอา
เอา
<laughs> เออเอาให้หมดเลยกินให้หมดร้านเลยไป
มันก็หมดเลยเขายกหม้อออกไปแล้วเนี่ย
ยกหม้อไปแล้วอ่ะ
ดูดิ
ข้าวหมด
เอาหม้อโบ
คือเรา
มันเยอะนะใครมองว่าน้อยมันก็ไม่ได้น้อยของจริงมันเยอะนะครับเพราะว่าร้านเขาเนี่ยดูดีๆคนปกติมานั่งกินเต็มที่อ่ะ2 จาน
คืออย่าคิดว่าเรากินแบบข้าวจนหมดร้านนะเพราะว่าระหว่างที่เรากินเนี่ยก็มีลูกค้าคนอื่นมากินด้วยนะ
โอ้ลูกค้าเต็มเลยไหนๆเขาให้เรา2 จานเราก็จะกินแบบ มีความสุขที่สุด มันเกินพอดีไปนานแล้วแหละ ก็เรามาเนี่ยหนึ่งวันนี้เราจะมากินช่วยเขาตอนแรกอยากกินเยอะกว่านี้ด้วยแต่ว่าเรากินเอาภาพไปเรื่อยเนี่ยมันต้องบอกว่าเราก็ต้องกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับแต่พอพี่บอกว่าข้าวหมดเชื่อไหมผมดีใจมากดีใจมาก <laughs> ตอนนี้ผมแค่อยากจะถอยตัวเองมาไม่ใช่ว่าผมไม่กินเยอะหรอก เปลี่ยนมานั่งรีวิวบอกร้านดีๆให้คนดูได้ดูนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูตรงนั้นด้วยนะครับแต่รับรองว่าร้านที่เราจะหาให้คนดูอ่ะหนึ่งนะจุดเด่นเนี่ยจะต้องมีเจอร้านประหยัดร้านถูกหรือร้านมีกิมมิคว่าอะไรน่ากินเนี่ยฝากตามพีทอีทแหลกในทุกๆเทปด้วยนะครับผมตั้งใจทำทุกเทปแหละกับทีมงานเนี่ยเรามีอะไรให้เล่นได้หรืออะไรเงี้ยเราก็ผมก็จะพยายามกินเยอะให้แล้วกันนะขอ save นิดนึงช่วงนี้โอ้โหฟันเนี่ยหนักสุดนะ
พี่พีทมีปัญหาเรื่องฟันตอน
ตอนนี้ค่าทำฟันล่าสุดนี้ไปถามมาน่าจะมี 400,000 แล้ว อยากให้คนดูมีความสุขกับอาหารเพราะชีวิตของผมเนี่ยการกินมันคือความสุขใช่ไหมครับผมเลยอยากให้คนดูเนี่ยมีความสุขทุกครั้งเวลาอ้าปากเคี้ยว อิ่มเหมือนกันนั่นเนี่ย
มองภาพ
เราตั้งใจภาพเราจะกินให้เยอะกว่านี้นะแต่ไม่เป็นไรโชคดีที่ข้าวเขาหมด เท่านี้เองครับ ยาย ยอมล้างก่อนไหม ยายเอาไปล้างก่อนไหม จานพอเปล่า
เอาไง ข้าวหมด
อ๋อข้าวหมดเอาไม่ได้ จานล้างไหวใช่ไหมพี่
ครับผม
ล้างไหวป่ะ
ล้างไว้ครับ
แต่ตอนนี้คือยังไงพี่
ข้าวหมดข้าวหมดข้าวหมด
ฮะ เคยมีคนมากินร้านพี่เนี่ยได้ประมาณสักกี่จาน
ถ้าสูงสุดก็2 คนมี10 จานแค่นี้แหละ
อ๋อ2 คน 10 จาน
คนละห้า
ครับคนละ5
อูจริงป่ะอูแต่ร้านพี่นี่ผมบอกตรงๆนะ อร่อยแล้วก็ราคาถูกมาก เยี่ยมมากโอ้โหผมขอบคุณมากที่ข้าวหมดนะพี่ <laughs> ขอบคุณนะพี่นะเดี๋ยวค่อยคิดตังค์โอเคครับพี่ขอบคุณมากโอ้โหสนุกจริง คำสุดท้ายครับผม ไปฮะ หมดแล้วนะครับ เช็คยอดมาเช็คยอดโอ้ย
4 5 6 7 8 26 27 28 29
จะกินให้เยอะเพื่อ ช่วยร้านนี่กินเยอะช่วยร้านได้ด้วยเหรอ มันช่วยยังไงอ่ะ
แต่ว่าส่วนหนึ่งเขาเอาไปทำบุญด้วยนะ
จริงปะเนี่ย
30 31 32 33 34 35 36 37 38 39
โอ้39จาน
39
ข้าวมันไก่โอชินนะเรามาได้เลยตรงนี้เส้นกาลาพฤกษ์ใช่ปะกาญจนา กาลาพฤกษ์นะครับถ้าจะมาเขารับเฉพาะเงินสดสแกนจ่ายไม่ได้นะฮะวันนี้ก็39จานเดี๋ยว เราไปจ่ายตังค์เขาไป ของผม39กับทีมงานทั้งหมดเท่าไหร่850ป่ะ
850 บาท
โอเค ครับ
คร
เยั
บ
้ ไม่อันนี้รวมทีมงานกินข้างล่าง2จานด้วยของพี่ด้วยทั้งหมด850บาททีมงานกินเท่าไหร่39 39ก็ตีไป40มันก็คือ800บาทใช่ป่ะแล้วทีมงานกินมีพิเศษด้วยโอ้ขอบคุณครับเมื่อยมือไหมฮะ เมื่อยมือ คือถ้าใครอยากจะกินประหยัดประหยัดแบบนี้แวะมาได้ตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นกาญจนานะ search GPS ได้เลยนะครับขึ้นแน่นอนนะแวะมากินข้าวมันไก่อร่อยๆแบบนี้ได้เปิดตั้งแต่กี่โมงนะพี่
6 โมงเช้า
6 โมงเช้าปิด
บ่ายโมงครึ่งแล้วก็ต่ออีกรอบ
อ๋อปิดบ่ายโมงปิดบ่ายโมงครึ่งแล้วก็ต่ออีกทีคือบ่าย
ถึง 5 ทุ่ม
2 โมงครึ่งถึง5 ทุ่มมี2รอบนะก็แวะมาได้นะครับ
อร่อย
รู้สึกอิ่มเอมอร่อยไหม ถ้ามันไม่อร่อยเราก็คงไม่กินขนาดนี้เนาะ
ครับ
ก็คงต้องดีแน่ๆสุดยอดมากนะ